มา มาพี้ก่อน เอาไว้ซะ เอามา ท้องไปส้มหมากม่วงรอบดึกก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน อันสิมากินส้มหมากม่วงรอบดึก หากะมาแต่สวรรค์พี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮง เมื่อย เครียด เซ็ง เลยไปหาเลาะเล่นเลาะเที่ยว ไปหาคลายเครียด หากะมาแต่กินเรือมา เบิ่งเนาะ แมว ให้แมวซะทอง เทให้แมวกินซะอีต้นมัน มันเลีย มันเลียให้มันกินโลด เนื้อเปื่อย มันกินโลด เอามีดเด้อ กับอันนั้นเด้อ เมื่อยแฮงวินหัวเด้ทุกคนเอ้ย เมื่อยเด้อ ไปเลาะเล่น มาเฮ็ด มีดกับอันนั้นเด้อ ไปกินส้มหมากม่วงก่อนพี่น้อง ข้าวคั่ว พริกป่น คนเฮาเนาะ นี่แหละ คันเวลาเครียดเลย บ่อยากพบ บ่อยากออกไปพี่น้อง อยากไปหาเลาะเล่นแบบ ให้มันส่วงอยู่ในหัวใจหั้นนะเนาะ ว่าซี่ซะ ข้อยก็อยากส่วงอยู่ในหัวใจข้อยว่า เออ บ่เอาหมากม่วงก็เอากระโสหมากเดียวเลย เอาหมากม่วงอันนั้นเด้อ มันจั่งบ่ส้มหลาย
ม่วงน่ะแซ่บเด้อ
เออ
ข้อยมากินเลย
เอาหมากม่วงนั่นสองหมาก ม่วงกระโสนะหมากหนึ่ง บ่ไหวเด้อนางทองเลยข้อยก็ ให้มันส่วงในหัวจิตหัวใจ ไปหาเลาะเล่นพี่น้อง ไปคลายเครียด สองสามมื้อนี่เครียดแฮงเลย เมื่อยวินหัวเบื่อ
แก่นเลยเนี่ย มันมีแก่นเลย
เออ ใส่ลง ปลาไหนไป ปลาแดกไว้เดี๋ยวหมดแต่น้ำปลากันเนาะ หมดได้เขามา เหลือหลายอยู่ อยู่บ่เขามาเขา
เหลืออยู่ประมาณมาได้อยู่
เห็นบ่ตัวม่วง
เห็นหักจะต้อง มันจัง เห็นปะ
กินส้มหมากม่วงก่อน มันแซ่บ มันกรอบเนาะทองเนาะ แก่นอันนี้เนาะทองเนาะ
เฒ่าแก่แล้ว
พานออกกาบมันนี่ มันแซ่บ อันกาบมันหนาๆ เนาะ มะม่วงนี่เนาะ
กาบมันหนา
มาเห็นเฮือนแล้วก็เครียดโลด โศกเศร้าเหงาใจโลด จะมันเป็นไปจังบ่ คือว่าบ่อยากเห็นหน้าคนพี่น้องเอ้ย ว่าซี่ซะ บ่อยากเห็นหน้าคนในเฮือน จักข่อยเป็นหยัง ข่อยสิเว้าความซื่อซะพี่น้อง ข่อยมุดมัด บ่อยากเห็นคนในเฮือนข่อย เบื่อแฮง บ่มาลีลาใส่ข่อยก็อย่าดอก มื้อนี้คนเฮามันอิ่ม เฮาอายุหลายแล้วเนาะ แม่นบ่พี่น้องเนาะ อยู่โตได้คนเฮาได้ บ่อยากวนนะอีหยังได้ เบื่อชีวิตแฮง มาเห็นชีวิตก็วุ่นวาย มีครอบครัวก็วุ่นวายก็หายาก มีลูกมีผัวก็ โอ้ เจ็บเส้นเจ็บเอ็น โอ้ เป็นโสดนะคือสิดี บ่ขึ้นนำข่อยบ่ทอง ก็อยากเป็นโสดนะคือสิดีกว่า วุ่นวายก็หายากอันหนึ่ง บทหนึ่งอันหนึ่ง บทหนึ่งอันหนึ่งอยู่ จะอีหยัง อีหยังเป็นอีหยัง เบื่อมันแฮง ไมเกรนขึ้น ข่อยวินหัว ข่อยเจ็บเส้นพี่น้องเอ้ย กินข้าวสินอนพักผ่อนบ่ เมื่อยนะ อยากนอนพักผ่อนสมองหน่อย เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้พักผ่อนเนาะ ต้องพักผ่อนน้อยๆ เมื่อคืนนี่ ยิงขาวมาเมื่อคืนเนี่ย คอมเมนต์คนมื้อเช้านี้มาเบิ่งดู เขายังบ่ได้เบิ่งคอมเมนต์เขาเลยพี่น้องอะ ยังบ่ทันเบิ่งคอมเมนต์เจ้าของ มีบ่ หาเบิ่งดู บ่อยากหวานนั่นนี่ก็ได้ นะ ชื่นได้บัดนี้ มีแห้งได้ทองไว้ มีแห้งได้กินสมเลยอะ กินสมมะม่วงคลายเครียดครับอ่ะ เบิ้ง
ไม่ใช่เนี่ย
ไปเบิ้ง โอ้เบิ่งคัอมเมนต์ก่อนเด้อ ถ้ามันยาก ขนาดนี้ กับปะกับพวันเลยโลด โอ้ยเราบ่ยอมปะข่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นคัอมเมนต์มาบอกเนี่ย ซื้อนานาบ่เนี่ย คุณนานาเอ้ย เบิ่งซื้อหยังเบิ่งก่อน นางล่า แล้วหรือว่านางล่า
นั่นนะ เสียบนะ
สิอาบน้ำใครแน่และอีหล่าใครวัดนะ
ใครเนี่ย เรือทองใหญ่ดีแล้วกินไปกินกินไหม
โอ้ยทองเอ้ยให้ลงสื่อเขาใส่เอง คัอมเมนต์หลายเนาะ ยังแน่เนี่ย ระดับคุณน้อยบ่เห็ดก็มีเงินโอ้ย ไผเว้าเด้น้องข่อยก็บ่มีเงินแต่ก็บ่แม่นคนหังคนมีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเพิ่นเม่นมาเนี่ยมีหยังแน่ สงสารเนาะเหมือน คนรับใช้ สงสารนางทองอีกแล้ว สงสารอีกแล้วทองเอ้ย <laughs> มานั่งเว้าแน่ทอง มาเอาไปเลี้ยงคันสงสารนางทอง เนาะทอง มานั่งพี่มานั่งสิโอ้น้อง อยากปะอยู่ผัวบ่ยอมปะข่อยพี่น้องเลย ติดตามมานานขอเม้นคลิปนี้ล่ะฟัง แม่น้อยพูด กูมึงกับเด็กไม่ดีเลยโอ้ย เด็กเขาแยกแยะแล้วมันบ่แม่นว่าเด็กน้อยขนาดนั้นเขาสิเว้าสิซะ เฮ้ยมันหมดสมัยน่ะสิมาเว้าอันนั้นหลาย เว้าความสื่อแล้วเว้ากูกูมึงมึงแล้วมันจังคัก เนาะมันเป็นแบบคือเขาเป็นกันเองเนาะเป็นตัวของเขาเองโลด บ่เสแสร้งหมด กลับไปอยู่บ้านนำพี่นำเลยน้องทอง นำน้อง กลับไปอยู่บ้าน นำพี่น้อง นำน้องนิวซะพ่อหวันโอ้ยข่อยก็อยากให้เราไปอยู่เราก็บ่ไปพี่น้องเอ้ย เราบ่ไปดอก เมียแบบนี้ บ่เหมาะกับเจ้าเพิ่นเออบ่เหมาะกับเจ้าหักเหมาะกับเจ้าบ่ เพิ่นเว้าจังซี่ได้ในเด้คอมเมนต์เพิ่นพี่น้อง ข่อยอ่านคอมเมนต์เพิ่นพี่น้องเอ้ย ข่อยหันบ่เหมาะสมกับผัวข่อยเพิ่นว่า เออคันซั่นเลยคนที่เหมาะสมก็แม่นไผเลย แม่นผู้เม่นนี่บ่เหมาะนะ มีหยังซื่อหยังนี่ โอ้ย ดีคัก เอาสมองส่วนใดมาคิดเด้เนาะคนเฮากันเนาะพี่น้องเนาะ ทำงานบ้านรับใช้เสร็จก็ไป ยังไง โอ้ยน้องเมฆเรากับเนาะทองเนาะเราสิเป็นจังเนาะเรากับมือมามือบ่เนาะ อีบ้าพวกเจ้าเอ้ยข่อยไปอ่านบนคอมเมนต์ทั้งไร้สาระเลยมันอุ้มพระเมฆน้อยมาซื่อๆก็ว่าไปหับใส่แต่มันนี่โอ้ย
ตรงแรงก็อยากมา
โดนอุ้มเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยบ่ได้รวมบ่ได้หลายดอก
มันก็ไปอยู่นำกันเนาะ
โอ้ย ทีแรกข้อยก็คิดว่าคนดีหั้นแหล้วข้อยจังเอาเนาะคนเฮาพี่น้องเอ้ยคนเฮานั่น อยู่กันไปดนๆแล้วก็มันก็เบื่อกันเองคนเฮาในชีวิตครอบครัวนั่นบ่ได้มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย เว้าคือว่าพวกเจ้านั้นบ่มีครอบครัวเนาะ พูดไปก็เห็นใจแม่น้อยเดี๋ยว ก็วัน เบิกเงินได้ก็จะเอาเงินมาคืนให้แม่น้อยเองนะจ๊ะเอออันนี้เข้าใจเฮาไปแน่ แม่นละเนาะ อีอ่างจังแม่นว่ามันจมเป็นเออ
มือฮื้อก็แล้วเลย
กูจมเป็นกูจมเป็นกูนี่ กูคนเว้าเป็นกูมีปากเขาเฮ็ดปากนี่เฮ็ดไว้ให้เว้าเด้อพี่น้องเด้อเขาบ่ได้เฮ็ดให้มาฮุบไว้แม่นบ่ทองมีหยังเขาก็ต้องเว้าออกมาเรื่องครอบครัวข่อยเองเขาบ่ได้เว้าเรื่องของคนอื่นเนาะค่ะพี่น้องเว้าเรื่องของครอบครัวเขาเอง บ่ได้ไปเว้าเรื่องของคนอื่นนะคะ อิหยังอันนี้ฮะ
บอกหันมืออื่นมือฮื้อมือฮื้อแล้ว
เจ้าบ่เว้าให้คน แต่เจ้าออกมาเว้า ให้ ชังหยังให้ชังคน ขายขี้หน้าของเจ้าของ บ่ได้ขายขี้หน้าแล้วข่อยเว้าความจริงนี่แหละ เลิกแม่เพิ่นว่าโอ้ย สาธุ แฮงอยากเลิก ทางไปทางมันก็แฮงดี อยู่ไปอยู่มัน ไปเซ็นมาจ่ายแม่ค่าเอาไหม มีน้ำ ไหลแล้ว จ้าผู้ได้คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ในกับผู้เนาะผู้ดีลื่นเฮาทองเนาะ ทำใจนะคะชีวิตคนเราเป็นแบบนี้มีดีมีไม่ดี แมนแมนแมนเลขออกกันเลยนะ ถามสะอ้นหน่อยเลขออกเลขออกยังวะ
โอ้ถามว่า
เลขออกได้นี่ คัอมเมนต์หลายเลย ข้อยบ่มีเวลาอ่านเด้อ คอมเมนต์นี่เด้อพี่น้องเด้อ
มันหลายโพด
มันหลายโพด ข้อยก็เมื่อยแน่ ข้อยขี้คร้านวุ่นวายแน่ ฮะ เลขหนูบ่
ระบบเอาบทเอาเก้า
ว้า ออกเลขหนู เบิ่ง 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 เบิ่งดู เบิ่งดูซอง หวยลาว เมื่อย มื้อนี้เซ็งหลาย ข้อยสิกินส้มคลายเครียดก่อน กินส้มม่วงก่อน เลขหวยลาวเว้าสินะ ผลออกหวยลาววันนี้ ผลออกหวยลาววันนี้ วันนี้วันที่ 9 อะไร มันใช้ 211 หมายเลข หมายเลข
อยู่อะ อยู่ยัง
95 เลขหนู โอ้ย 59 มาปิด 95 หลัก 7 อีก งวดมึงได้ซื้อ แต่งวดนี้บ่ได้ซื้อ 96 หาซื้อ 96 97 อ๋อ เอาท้ายหายเลยเนาะ กลับไปกลับมาอยู่เนาะ เลขที่บ้านเนาะ บ่เฮงบ่หยีเลยพี่น้อง เรื่องแบบนี้ เรื่องครอบครัวนั้น มันละเอียดอ่อน บ่ถืกไผ ไผก็บ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ย มันต้องเป็นกับเขาเอง มันจั่งสิฮู้สึก คันบ่ถืกนั้นบ่ฮู้สึกดอก มันต้องถืกกับเฮาเอง ไผลำผู้นั้นมันก็ม่วนเนาะ จั่งซี้นะ เรื่องราวนั่นได้คนเฮา บ่แม่นข้อยนี่เว้าเป็นจ่มเป็นปากสำมะแจ๊ะดอก ข้อยเว้าก็ข้อยเว้าในสิ่งที่มันเป็นความจริง ข้อยเว้า บ่ได้หาเรื่องใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเด้อพี่น้อง ข้อยเว้าเรื่องครอบครัวข้อยเอง บ่ได้เกี่ยวกับไผดอก เว้าครอบครัวของเจ้าของเองบ่เป็นหยังหรอก เฮาบ่ได้ด่าคนอื่น เฮ็ดแข้ว ว่าซี่ซะเนาะ อิ่มแล้วท้องเลยหายง่วงเลย มันเป็นสลึงสลังบางใดมันวินหัวอยู่นะ เพราะเมื่อคืนเขานอนดึกเติบได้เมื่อคืนนี่1 โมงได้ข่อยนอนนะ1 โมง 2 โมง หญิงขาวเพิ่นมาเล่นนำเขานอน2 โมงเมื่อคืนเนี่ย บ่ได้นอนเลยเมื่อคืนน่ะเขาเลยบ่ได้พักผ่อนเขาก็เลยวินหัว ใช่เลยพี่น้องเอ้ย วินแท้วินว่าเนี่ย โอเคเนาะค่ะคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลาเลยเด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า มาเมื่อยๆก็อยากเว้าอยากว่าในจักเล็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ไปหาเราคลายเครียด